โอเคครับ แล้วคราวนี้ก็จะมาเปิดแคปซูลให้น้องๆหนูๆได้ดูกันนะครับว่าสิบลูกเนี่ยผมจะเกิดหรือเปล่านะ ทุกคนนะขออนุญาตแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเรามาแคปซูลแป๊บนึงนะ หกพันเลย เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ ปวดนิ้วแล้ว นะน้องมังกรทองรออยู่ใจเย็นครับ น้องมังกรทองรอพี่แป๊บนึงนะครับ อยู่เซิร์ฟวีคนเดียวคนเหงานี่ไงเซิร์ฟวีคนเล่นเยอะแยะนะครับไม่เหงาเด้อ สวัสดีครับโอ้ยมีคนให้ติ๊กต็อกพี่ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ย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  น้องกรน้องกร น้องกรของจริงว่ะเฮ้ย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  ยี่สิบเอ็ดติ๊กต็อกว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณน้องหมาอีกแล้วด้วยนะครับผม ฮ่าหัวเราะหัวเราะไว้มาส่งให้พี่ใหม่นะครับ เอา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  ไม่มีดิสครับดิสมีครับดิสอยู่ในยูทูบครับ เอามาเอามาเอาเอาเอสมาพี่มา อืม <laughs> จบแล้ว แลกผู้กล้าโลไหมครับแลกครับ นี่อยู่ในยูทูบนะครับ ฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้โงกุล หัวใจขึ้นอยู่นะขึ้นมาหกพันหก ขึ้นมาหกร้อยครับ สวัสดีที่รีวิทด้วยนะครับ ไหนไหนไหนผมผมให้หมดผมแจกตัวก่อนละกัน อืม เอาตัวแรกผมไปตัวตัวจากแคปซูลตัวจากแคปซูล แจกตัวจากแคปซูล อืมอืมอืม แจกตัวจากแคปซูลนะทุกคน แจกไปก่อนละกันใครอยากได้ตัวจากแคปซูลบ้างมามามา มันขึ้นมาเจ็ดพันแล้วตอนเนี้ย สวัสดีครับพี่ครับ Speed Dragon ออกยากไหมครับไม่ยากนะครับถ้ามาสุ่มในเซิร์ฟวีนะ อืม โอเคหมดละทุกคนผมให้ทุกคนหมดละนะครับ ใช่ให้แคปซูลพี่เหรอ ไว้ขอบคุณครับ น้องใจดีจังวะ
หลายยัง
น้องใจดีมากๆเลยฮะในการให้แคปซูลพี่นะฮะยี่สิบลูกแล้วเนี่ย มา เดี๋ยวพี่จะเปิดสุ่มให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะ อ่าเปิดแคปซูลก่อน สวัสดีครับ ผมเข้าเซิร์ฟวีไม่เป็นน่ะมาเอาใน YouTube ครับ เซิร์ฟวีพี่อยู่ใน YouTube เลยครับน้องชาย อืม ทำไง ตอนนี้แปดพันแล้ว ทำไงอะทำไงอะ สวัสดีครับคุณดูสองร้อยแล้วสวัสดีครับเอาเซิร์ฟวีมามาเลยครับ แลกผู้กล้าโล่ไหมแบตหมดสวยแล้วชิบหายแล้วนะครับน้องชาย <laughs> อืม ไม่มีตัวจะให้แหละ อ่ะ ย่อยย่อยเขาเรียกย่อยย่อย น่าจะพิกาโลอ่ะทุกคน นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมแจกนะ ก็ขอแป๊บนึง เนี่ยแจกตัวนี้เลยตัวในแคปซูล ส่วนยากส่วนมากมันเกลือว่ะน้องชาย เนี่ยดูดิเห็นปะ ตอนนี้แปดพันหก พี่แบงค์ครับได้ครับเดี๋ยวให้ตัวครับเดี๋ยวให้ตัวตัวจากแคปซูลไปนะ ขอเซิร์ฟเอ่อลิงก์ดิสหน่อยครับพี่แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะ พี่แบงค์อยู่สูงๆนะครับทำไมเหรอ อ่ะ อืม ให้พี่อีกแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วไอ้มีกี่แคปซูลกันแน่วะเนี่ย ฮะ โลกเองมีเป็นร้อยเลยเหรอ หมดยังเอ้ยมันมีอีกอะ เอ้ยแป๊บแป๊บนึงเอ็งชื่ออะไรวะฮะ เอ็งตัวทำแคปซูลเอ็งแป๊บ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  แป๊บนะเดี๋ยวแจกก่อนแจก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 ก่อน แจกคนนี่ก่อนคนคนเอาตัวแคปซูลไปให้คนดูก่อน แบบเนื้อไอ้บ้าดิแม่ อ๋อมันเทรดไม่ได้กระเป๋ามันเต็ม คนใจเย็นผมต้องย่อยแล้วผมเทรดให้ทุกคนไม่ได้ละ ตอนนี้ตัวผมที่จะแจกมันเยอะมากมันเกลือมากทุกคน สวัสดีครับเชื่อดีต้องมีคนหลุดใช่ไหม มีคนหลุดด้วยเหรอ ผมเทรดให้ทุกคนไม่ได้แล้วนะครับผมต้องสุ่มเองนะครับตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะมีห้าร้อยครับเออมีกระเป๋ามีน่ามันน่าจะเพิ่มไปถึงสักพันหนึ่งเนาะ เนาะมันจะถึงสักพันหนึ่งเนาะมันไม่ถึงสักทีอ่ะ
ฮะ
อื้อหือแม่งโคตรเกลือเลยด้วย
เอาไปยังวะตู้เย็นเพิ่นมันแห้ง อะไรแล้วมันให้ความของเจ้ามัน
ใช่เหรอมันจะขึ้นหมื่นแล้วเนี่ย
ของเย็บปอก
เออจะขึ้นหมื่นแล้วขึ้นหมื่นแล้วนะครับ ขอชื่อหน่อยครับได้ครับมหาเทพแบงค์แบงค์ครับแบงค์แบงค์ศูนย์เจ็ดจ้านะครับ สวัสดีครับอ่าเซิร์ฟไม่เต็ม อืมเซิร์ฟไม่เต็มครับทนดูก็ตอนนี้ก็ประมาณสามสิบคนนะ แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้ผมเค็มแล้ว
เกี่ยวกันได้แม่แบ่ง
อืมผมเค็มจัด <laughs> เฮ้ยขอบคุณดอกของขวัญจากน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณครับ
มีคนหลังเรา
มันเปิดไม่ได้แล้วว่ามัน error ว่ะเออ ทำไงอ่ะ มันแลกไม่ได้แล้วอ่ะ มันค้างแล้วตอนเนี้ยเอ้ยเหลือตัวเดียวมามาแจกแจกตัวก่อนแจกตัวก่อนมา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  แจกตัวก่อน เอาใครไม่รับ trade นะเอา trade หมดแล้ว trade ทุกคนหมดละเอาไปพิกโกลงพิกโกโล อ่าอ่าคนละสามสี่ตัวแจกแจกโครงการโครงการแจกตัวสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมหาเทพแบงค์นะครับ
เขาเขา
อ่าพี่แบงค์ฝึกวิชากับครูบามาเหรอเกินเบอร์นะไอ้นี่ พูดชื่อหยุดพูดชื่อนั้นเดี๋ยวนี้ <laughs> ไหลไหลสายฟ้าปะ <laughs> จะบาปปะวะ
เขาก็กินขนม
<laughs> ฮะ
โอ้ยบ่ได้อีหยัง
อะไรนะครับ
แม่อยากแล้วผมอยากอยากที่ฟัน
เทรดก่อนเทรดก่อนเสียงคุณเบามากเลยอะ
บ่มีผู้กินเอา หลายมือไปก็เกี่ยวไปทิ้งอะไม่ได้
เฮ้ยเกินเบอร์นะผมต้องทำเป็นรุ่นที่หนึ่งนะ เอาหมดแล้วคนดูผมจะไปลงออฟแล้วนะให้ผมไปลงออฟได้ยัง ฮะแบกคนดูก่อนได้ไหม คนดูให้ให้ให้ผมไปเล่นได้ยังคนดูให้ผมไปเล่นได้ยัง <laughs> หมดยังแคปซูลหมดยัง
มีพวกนึงเขากากบาทอันนี้
แคปซูลหมดยังครับ เอ้ยน้องคนนี้บอกยังไม่หมดแพ้ ผมให้อีกพี่อีกสิบลูกไปเลยเนี่ยเอ้ย
ไปเฮ็ดงาน
มันให้ผมสามสิบลูกกันนั่นเนี่ย
ฮะ
อืม แม่งเกินเบอร์แล้วเนี่ย
ว่า
พอยัง
เด็กมาคือ
จะได้เรื่องออกกับเขาได้สักทียังเนี่ย
เขาเห็น
อ่าผมขอซื้อต่อรหัสพี่พร้อมโอน
เขาให้เอาออก
เกินเบอร์นะไอ้นี่เกินเบอร์นะ
ไป
อันนึงนะทุกคนนะ อัพอัพตัวครั้งอ่ะ ไอ้แจกตัวก่อนแจกก็ไม่ได้อีกทำอะไรก็ไม่ได้อีกโอ้หอมนี่ท่อเลยนะ อะไรนะสวัสดีครับส่งปฏิทินให้แล้วนะครับเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เซิร์ฟวี่ในยูทูบครับ ฮะ
ลมแห้งแห้งของเขาเปิดประตูว่าได้เลยไหม
ตอนนี้พี่มีสิบลูกแล้วพี่เปิดเล่นหมดแล้วยี่สิบลูกอะ เพิ่มเลเวล ไม่ได้เล่นแล้ววันนี้ผมไม่ได้เล่นแล้ววันนี้
หน้าเลยมันสิเกิน
ของอีโกเออพ่อเต้าเดี๋ยวเราก็ไปเก็บเงินโหลดไปที
เออ
อ้าว
เอออัพหมดอะไม่สนใจ
ของเขาเสียลงหา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่าจะเป็นสิ้นเดือนเขาจังค่อยจ่าย
ผมผมไม่ได้เล่นเลยอะ
เขาบ้าน
ทุกคนดูดิ
เลย
อ๋อเขาก็ต้องจ่ายอันนี้
ไม่ได้เล่นเลย เข้าดิสยังไงเหรอพี่ดิสอยู่ใน YouTube ครับ
เพราะว่าเขาจ่าย
ครับผมที่ซื้อรหัส พี บี ได้ไหมครับ พี บี ไม่ติดต่อคุณนนท์เลยครับคุณนนท์เขาขายอยู่นะตอนนี้ยศยศหนึ่งดาวอะนะครับ
เก็บ
อยากได้มันดาราครับวันนี้แจกมันดารานะ
เก็บคือชาวบ้านนี่แหละ
มีมีเขาซื้ออยู่
นามึงนั่นมึงก็ไปเสียสามร้อย
เออสวัสดีครับ
ไว้ไปตลอดสิ้นเดือนอีก
ปูในโทโร่ราคาเท่าไหร่ครับยี่สิบครับ
เพราะว่าเดือนเขาใหญ่ออกเขาไม่ต้องจ่าย
คุณนนท์เขารับซื้ออยู่นะครับ
ผู้ใหญ่ออก
นี่อยู่ในยูทูบนะครับแป๊บนึงนะไอ้ไปไม่ได้แล้วเนี่ยทำไมมันเกลืออย่างนี้เนี่ยคุณดู เอาใครอยากได้ตัวบ้างเอา แจกแม่งหมดเราเอานาทีเนี่ยแจกหมดอะตัวแจกแคปซูลอะเอา เอาค้างแล้วจะเนี่ยโอ้เทไม่ได้อีกลืม
หลาย
อืมให้หลวงพี่หลวงพี่เอาเอาตัวป่ะพี่หลวงพี่
หนาวทอดแทงมันนี่แหละ
เอา
เย็นเย็นเนี่ยมันก็
เอาเอาไปให้หมด
บ่หอดเลย
เออ
เดือนก็ลงมา
เอาไป
บ้านคนบ่
แจกตัว
นอน
แจกตัวในแคปซูลนะครับ
โอ้ยบ้านคนบ่เปิดพัดลม
แจกสิบกว่าตัวเนี่ยนะแจกประมาณสามสิบตัวเนี่ย
นั่งสิตายก็เกิดก็ลงกันนอนแม่ก็คือ
อืม สรุปเฉลี่ยเฉลี่ยไปนะ
กูอาบ
ผมสามสิบลูกใส่อ่าได้เซเลอร์มูนเกินเบอร์ไอ้นี่ ไอ้นี่เกินเบอร์แก้ว อ่า พิกโล เอาพิกโลไปทำ damage ซะให้น้อง นะครับ อาซึนะแดงราคาเท่าไหร่ครับพี่ผมแจกรักทรัพย์ใครเอาบ้างผมเอาครับในเกมพี่ชื่ออะไรแบงค์ศูนย์ศูนย์เจ็ดจ้า พี่แบงค์มาเร็วครูบารออยู่ <laughs> ให้ผมไปเล่นเกมได้ยังเนี่ยไอ้ผมไปเล่นได้ยัง พอแล้วมั้งแคปซูลหมดแล้วมั้ง อยากได้พิกโลอ่ะมีคนได้ไปแล้ว ผมจะไปลงออฟระเบิดต่อแล้วนะ สวัสดีครับ หืม พี่ครับผมควรทำโกโจหกดาวหรือว่าทำดีโอหกดาวครับทำโกโจดีกว่าครับโกโจผมก็อยากได้ผมทำไม่ได้ ตามผมตันแล้วอยากเล่นด้วยครับขอชื่อหน่อยแบงค์แบงค์ศูนย์ศูนย์เจ็ดจ้านะครับผม ขอบคุณสำหรับแคปซูลนะครับ ใครที่สนับสนุนแคปซูลก็ขอบคุณมากครับเฮ้ย ว่าไม่ต้องเล่นแล้วแหละให้มาอีกสิบลูกแล้วอะ พี่ว่าไม่ต้องเล่นแล้วพี่ว่าพี่นั่งเปิดแคปซูลเนี่ยหมดชั่วโมงอีกอะ เกินเบอร์ได้นี่มันเกินเบอร์นะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้คนดูเลยคนดูเลยถ้าได้เซเลอร์มูนเดี๋ยวแจกเลย นะ เออเมกูมินดีไหมครับดีครับน้องชาย นะฮะน้องชายพี่ว่าพี่ไม่ต้องเล่นแล้วแหละนั่งเปิดแคปซูลก็หมดชั่วโมงแล้วนะ นะครับ damage ผมตันแล้วทำยังไงดีน้องสมัครใหม่เลยครับ ออฟระเบิดไปทางไหนครับไปทางงูเลยครับน้องชายไปด่านงูอ่ะมันอยู่เวลอะไรนะพี่ลืมละ ผมหมดแล้วครับพี่แบงค์อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับแคปซูลสี่สิบลูกเนาะ ขอบคุณครับ ก็ไม่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายฮะอันนี้มาสุ่มแคปซูลให้คนดูดูแล้วก็มาแจกตัวในแคปซูลนะครับ มาไหนใครบอกอยากได้แคปซูลนะ เอ้ยนี่เขาแต่งตัวเหมือนคุณนนท์เลยนี่หว่า เฮ้ย อ่า อ่า อืมแจกหมดอะไม่สนใจ อืมสวัสดีครับ อ่ะหมดยังหมดยัง คุณนนท์เขาทำอะไร อืม คุณนนท์กำลังนั่งตั้งนั่งตั้งตาปั๊มอยู่อะฮะ ผมบอกคุณแล้วไงครับเมกูมินดีไหมครับดีครับไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังครับ อยากเก็บ quest damage แต่เพื่อนไม่เล่นด้วยโซโล่ก็ไม่เป็นเศร้ามาเล่นกับผมได้นะผมเล่นกับทุกคนนะครับผมรักทุกคนนะครับ เฮ้ย <laughs> ผมขอคุซันครับเอาเซตตัวก่อนเซตตัวลงออฟก่อน ตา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 นะตาตาตาโตโตโน อืม สวัสดีครับวันนี้ครับ ไปลงออฟระเบิดกันดีกว่าทุกคน ผมจะไปเล่นออฟนะ <laughs> จะให้อะไรผมมาผมจะผมจะไปแล้วนะผมจะไปลงออฟระเบิดแล้วนะทุกคน พอแล้วมั้งนะครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวมาแจกตัวกันต่อนะครับในเซิร์ฟวีนะ อ่าผมไปลงออฟพอระเบิดแล้วบอกคนดูก่อนนะครับ ผมไปลงออฟระเบิดก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแจกตัวกันใหม่นะครับ